เลขอยู่ก็หน่วยใดหน่วยหนึ่งมีสองหน่วยหนึ่งมีเจ็ด
บ่ได้ฝันอันนี้เห็น
เห็น
ของแท้เลย
ของแท้
โอ้ดวงจันทร์มีหน่วยเดียวมาสิเห็นสี่หน่วย
ลังเสีย หน่วยหนึ่งที่เป็นเก้า หน่วยหนึ่งที่ เป็นหก ก็มีแต่มันพอ
เอา
สังเกตได้หมู่นั่นมันบ่ชัดคือ27
โอ้27นี่เห็นชัด
เห็นชัด
อันนี้เห็นในดวงจันทร์บ่ได้ฝันเนาะ
เป็นเลขเห็นอยู่ดวงจันทร์
เมื่อนั้นในดวงจันทร์ว่าได้ฝัน คือหมดสุดออกสามเที่ยเขาจังสี่แหละก็ดวงจันทร์ก็นั่งเบิ่ง
ค่ะ
บ้านนี้พนั่งอยู่นั้นแม่งหอยผลพูดมาแต่ป้องพูด อาลาดอาลาดมาเป็นแบมือใส นั่งอยู่หันหันนั่น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วมาจับมือปั๊บนี่
ค่ะ
แมบแมบแล้วก็บินขึ้นขึ้นผู้ละขึ้นไปไปผู้ละแต่ว่ามาจับดอกไก่เด้น้ำอีกเลี้ยวขึ้นมาอีก
ก็ขึ้นมาหาอีก
ขึ้นมาเทื่อสามยังค่อยบ่ขึ้น
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดี
สวัสดีคร
โชัคดีนะ
บ
สวัสดีครับผม
ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวย
จังไดพ่อใหญ่ตอง ยินข่าวว่าฝันดีฝันจังได
เลข ฝันนี้แหละมา
เอาฝันจังไดบอกให้ความฝันให้ฟังก่อน
ฝันยังไงบอกเปีย
80ที่เห็นแต่ปลาเข็งคดอยู่ในแก้วเนาะเจ้าห้องอยู่
เอา
ตี8ตี0มาแต่แล้ว แก้วก็ที่ศูนย์ตัว กลมเป็นหัวมองกอง
แก้วคือที่ศูนย์แก้วมันเก่าวะแก้วแม่
ค่ะ
เลยแล้วมันเป็นหัวเลยเนาะ
ฮะ
แก้วมันเป็นกลเด้อมันกลก็ที่เก่าอีก
มามื้อนั้นว่าบ่ทันได้ฝัน
บ่
มื้อนี้ฝันแล้วบ่
ฝันแล้วนี่เรียกความฝัน
ฝันมือใดจ้า
ฝันเมื่อวานหรือเมื่อก่อน
มื้อนั้นได้แต่
เมื่อก่อน
เลขเอียงดวงจันทร์ เห็นในดวงจันทร์
เห็นในดวงจันทร์
เอาอันนี้ฝันบ่
อันนี้ฝันแล้ว
อันนี้ฝัน
พอดีเลยบาน
บ่เลขดวงจันทร์ได้ไหมเดี๋ยวกำลังอ่านเลขดวงจันทร์ไหมคะ
เลขดวงจันทร์27
บ่ เห็นบ่หรือว่าฝัน
เห็นอันนี้เบิ้งก็พุ่นแล้วเมื่อวันเพ็ญนั่น
ฮะ
อีโมงมีสี่หน่วยพุ่นเนาะ
อีโมงมีสี่หน่วย
สี่หน่วยแล้วมันจะเป็น88
มื้อออกพรรษา คืนวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
ตั้งเลี้ยวขึ้นไป
ก็เหลียวนั่งเบิ่งมันจังซี่แล้ว
เบิ้งดวงจันทร์ บานี้ความฝันเด้จ้าบานี้ความฝันเป็นจังใดฝันว่าจังใดก็ค่ะ
อันฝันนี่ ลงไปในสาน้ำ
ค่ะ
แบบงวดก่อนแบบไปกินกล้วยคนล่ะ
ครับ
ทำนองเดียวกันนั่น เมื่อขึ้นรถขึ้นคู่สูงจังปลายไผ่นี่
ครับ
บูปลาไปตัวได้น้อยเป็นขี้ลงทางใต้บุ แล่นลาดปุ่นเขา
ความฝัน
ในความฝันงวดนั้น อันนี้ก็ฝันว่าเจ้าของลงไปตำนั่นเลิกเลิกเลิกที่นี่ ลงไปตำมาหิวน้ำมาจะไปส่วนน้ำกินหาหนึ่ง ส่วนน้ำหาหนึ่งเอามาซิมซี่มีกระแซบอยู่ดอกน้ำ เลยตีหาหนึ่ง บัดขึ้นมาบัดเห็นปลานอนจองห้องอยู่ในแก้ว ก็เลยตีอัน80ไหน
ปลานอนอยู่ในแก้ว
พอจองห้องอยู่ในแก้ว
ปลานี่ก็ตีเป็น8
ปลา8แก้วเป็น0 คันตีไป
ปลาแปดแก้วศูนย์
เก่ามันก็ที่ลายผลเนาะ
ฝันซ้ำนั่นบ่
ในซ้ำนั้น
สรุปแล้วว่าได้ นี่ตีเป็นตัวไหนเนี่ย80ตัวเดียว
80ตัวเดียวมากแห้งอยู่
มักแข้ง
แล้วก็ มาแยกออกใส่850
850
สามตัวได้แยกให้นั่น แยกให้แล้วนั่น
อันนี้ฝันล่าสุดนั่นบ่
ฝันล่าสุด
ล่าสุด
ฝันล่าสุดแล้ว
ปกติถ้าพ่อใหญ่ตองฝันนี่ถ้าเราจำความฝันได้นี่ มักสิแม่นเด้
แม่น เป๊ะเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น แต่ถ้ามาถามถ้าเราบ่ฝันเราก็ จำบ่ได้เราก็สิว่า
บ่ได้เครื่อง
จำบ่ได้
กลางๆลุกขึ้นมาลืมเลยนั่นแล้วเลยมู่นั่น
เลขก็บ่แม่นพร้อม
บ่ได้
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 ฝันก็
ฉันจำได้แม่นละทีนี้
ค่ะ อันนี้ฝันได้แม่นเลยเนาะจ้ะ
อันนี้แม่นคักเลยเลี้ยวเห็นปลาอยู่ในแก้วมากคักกันว่าเนาะ
มักคัก
โคตรเจ้าห้องบ่โทษว่า
โอ้ปลาอยู่ในแก้ว
ไปตีเลขก็น่าก็เลยตี80ให้
เอาตีตัวใดเขียนให้แน่จ้า
นั่นดิเขียน
เขียนใส่ดินให้เนี่ย
นั่นดิฝากแม่นางธรณีไปเลย
เอาบ่
เอาไม้วิเศษนั่นนะ
เขียนใส่นั่ง
ฝากแม่ทางแม่นาง
ฮะ
ธรณีนะ
ธรณี
ไม้วิเศษนั่นนะ ไม้วิเศษนั่นนะ
งวดนั้นเราก็เขียนใส่ดินแบบนี้แหละ ออกทั้งบนทั้งล่าง
นี่ตอง
ถือทั้งสามตัวทั้งสองตัวฮะ
นี่ตอง เอาไม้วิเศษเขียนไว้เด้อ
เอาโอ้นี่ไม่เท่าเราเนี่ย
นั่นแหละไม้วิเศษเรานั่นแหละ นั่นแหละไม้วิเศษเรา
ไม้กายสิทธิ์ตัวนี้
ไม่กายสิทธิ์หัวก็เห็นของเราด้วยนี่
เอา ความฝัน้
โอ
ปู่ฤาษีตอง
นี่อย่างไร
เอา
ไม้กายสิทธิ์
เขียนยังไงบ้าง เรียกยังไง8พี่น้อง จะบะเชียงบ่80โอ้ตัวเบิ่งกึ่ง
เลขมากบ่พ่อนี่
ตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียวแล้วเตี๋ย
ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียวโคโล
เนี่ยว่าหันคือว่าเอาอีหยังมีหาอีหยังอยู่
ตีตีออกให้
อันนี้ให้สองตัวก่อน
โอ้สิตีออกให้
ตีออกให้
อ๋อเพิ่นเน้นสองตัวบัดนี้เพิ่นสิมาเน้น
สามตัว
สามตัวบัดนี้เอา
สามตัว
ห้า
เขียนลงไปแล้ว
โอ้ยนับไปไหนเนาะ
เอาเนี่ย
เขาป้าไปเนาะ
แม่บาดนี้ยับเข้าป้าแล้วบาดนี้
โอ้50
หมุนไปเลย
เอา คือบ่เขียนมาทางข้าง
เราไม่เคยเขียนลงข้างจักเถื่อ
เรามักจะเขียนตัวเลขแบบนี้เด้
เขียนตัวเลขลงข้างใต้
มาตรงๆเนาะ
เรามาเขียนไล่ลง
เขียนไล่ลง
เอามองได้บาทนี่
อ๋อ
อันนี้ก็ได้บ่
เอา
นี่รอบนี้เขียนแปลก
เรียกยังไง ยังไงบ่
51
5 1
นั่น
5 1
80 50 51เอา นี่เราคัดแยกออกมาให้แล้ว
เอาเดี๋ยวพี่น้อง ที่เห็นบ่ชัดเนาะเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งไหม
เดี๋ยวให้
เขียนให้พี่น้องเบิ่งไหม
อันนี้
เพิ่นจดให้นะคะท่านผู้ชม
แยกออกจากอันนี้เด้อ
หืม
ตัวได้ค่ะ
อันใดครับ
แยกนี่สามตัวนี้แยกออกเอาตัวนี้ไปใส่
แยกแบบใด เอาหาไปใส่
เออ
เอาหาไปใส่ 80นี่บ่
เอาหาใส่ตัวใดค่ะ
เออ หาใส่80
อ๋อหาใส่ 80 ก็สิเป็น850เนาะ
เป็นแปดเป็น 850
เออ
เออเอาเขียนให้พี่น้องเลยนี่
580
เอาเครื่องพิมพ์เลย
เอา
โอ้อันนั้น 850
โอ้
เออโอ้เข้าใจแล้วนะแม่เนาะ
850 เราเขียนตรงลงไปเข้าใจเนาะ
เราก็เฮ็ดดีแท้ว่ะ
เออ
อันทางนี้ 51
850มันนี่คันแยกมาจังสี่มันสิเป็น
อันนี้หาหนึ่ง
เออ
80แล้วก็51
เออ
ค่ะ
มันตีกรอบไว้ให้
โอ้
อืม
แล้ว
เอาเขียน ไม่เขียนตัวง่ายๆให้
ปั๊บ
10
พี่น้องเบิ่ง
10
โอ้10
อืม
เดี๋ยวเบิ่งให้เราเขียนให้หมดกันขลอกน้ำเล่า
อย่าลืมเลขอันเห็นในดวงจันทร์เด้อ
อ๋อ
27แหม
อันนั้น 11
1 1
โอ้ 11
อืม
27บ่พี่บ่
เดี๋ยว
อืม
เอาบาน
ยังมาแล้วยังบ่หมด
เอาล้อมาที่ลายไปเนาะกู
ไม่เป็นไรแต่แล้ววะ
เลขคือหลายตัวแท้ FC มา
บอกอันนั้นเห็นในดวงจันทร์
ก็เอาตัวพิเศษเอาพี่น้อง
แล้วก็ตัวฝันนี่มีตัวเดียว
ปึ๊บ
อะไรระบาด
เอาแปดแปดไปอีกเอา
8
ฮะ
88
8
แปดแปดเอา
อ๋อ88
ฮะ
เลขเห็นในดวงจันทร์
อะไรอีกบาทนี่
อืม
27บ่เห็นในดวงจันทร์นาน
นี่
โอ
27
้
ไปใส่ เอาทีนี้
เบิ่งออกบ่เนาะพี่น้อง
บาท
มันนี่สี่หน่วยก็เป็นแปดซะ
เอาเขียนน้ำเฮา
เออ
มันติดกันอยู่เนาะ
หืม
โอ้
เออ
โอ้มันติดกัน
ดวงจันทร์สี่หน่วย
เออ
คือเลข8ติ
มานั่งลงมาเก้าทีนี้ให้เอากระดาษให้เราโชว์เลย
เขียนได้แล้ว
เอาอัน กระดาษลอกไว้แน่พี่น้อง
เขียนได้แล้วเดี๋ยวให้พ่อใหญ่เราถือให้
เอากินให้เราเลย นี่มันคอยสิแมนบ่ทีนี้เอา
จดให้ลอกให้มัดให้แล้ว
มันเด้องวดนี้เด้อ
เขาไปตลาดบักคำน้อยแล้วเห็น
ถูกต้องบ่ถูกต้องบ่
ฮะ
มาไหนก็
เบิ่งอยู่ต่อแบบ
ฮะ ผู้ใดเห็นก็
มึงน้อยไว้แขก
ยิ้มปุยๆเลย
เออ
เห็นเลขอ่ะ
เออเป็นท่วงเลยมาเจ้า เอ้าพากันเบิ่งอยู่ดิเบิ่งอยู่ครับมัน
ก็เจ้าเห็นเลขยิ้มปุยๆเลยเตี้ย
เออเบิ่งคู่บานละก็เลยบอกมันเสือเด้อ80น่ะดอก
เพิ่นถือน้ำบ่ล่ะ โอ
ว่าจะได้ก็พ่อบอกว่าจะได้ก็
้
บอกให้ซื้อเอา80
อ๋อ
80
เออ
เน้นตัวนี้ป่ะจ้า
เออมักตัวนี่ละมักแห้งกันเด้อนี่
มาแข่ง
เป็นตัวเลขมักแห้งนะคะ
หมู่นั่นมันบ่มีตัวมักปานใดมันมามัก80ดิ
มักแข้งที่สุดคือ80
850
เออ 80
80
ถ้า3ตัวก็ 850
51
เออ 850
10 11 88แล้วก็27อ่ะ
ครับ 27นี่เห็นในดวงจันทร์
ครับ
อ่ะนี่นะคะ เป็นแนวทางของ
พ่อบอก
ฤาษีตอง นะคะ
เดี๋ยวด้วยค่ะพ่อ
อ่ะ ขอบคุณฤาษีตองนะคะสำหรับแนวทางในงวดวันที่ 1
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ซี่โชคโชคมันหมาสุกูสุกคนเนาะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทุกคนเด้ออยู่ดีมีแห้ง
ครับ